มาหน่อย
ร้านน้อยอยู่ไหนเนี่ย ไปรอพี่เคสอยู่ที่เดิม
ว่าอะไร
ใช่ไหม ที่เดิม เพิ่มเติม
ตกเลยเมื่อกี้อะ ตูดมันใหญ่อะ
อะไรตก ปิดประตูหรือยังอ่ะ อ๋อ ปิดแล้วใช่ไหม
ดีใจที่หนูเจลมานะ อาบดาเจลมาเร็วไง เจลบอกว่าเจลมาเร็ว ขาหักเหรอ ขาหัก
อยู่ตรงนี้แหละเราร้อน <laughs> เราร้อน มีอะไรจะเล่าให้ฟังไหมวันนี้
ไม่
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่เลย
วันนี้ร้องไห้ไหม
ไม่
ว้าว เก่งมากๆเลยอ่ะ
สิงโตก็มาจูบด้วย
ว้าว